สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri ดอท คอม สแลช ช็อป ขอบคุณนะคะ
วิดีโอนี้นะคะเราจะถักตัวกระเป๋านะคะ ก็คือใช้วิดีโอที่ถักจาก สิบ มิลใบเล็กนะคะได้เลยนะ แล้วเราก็ถักเหมือนกันทุกอย่างค่ะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากไหม สิบ มิล กับเข็ม สี่ มิลใช่ไหมคะ เปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบ มิลกับเข็ม เจ็ด มิลนะคะ แล้วก็วิธีการถักนะคะเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้น สองแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่เนี่ยค่ะ แถวที่สองเนี่ยสุดท้าย ถ้าเป็นใบเล็กเนี่ยเราจะต้องเว้นเพื่อที่จะทำหูแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้หูไม้แบบวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถถักเหมือนกันทุกอย่างได้เพียงแต่ว่าเปลี่ยนขนาดของเส้นเท่านั้นเองนะ ใบมันจะใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะทำตามวิดีโอนี้นะ ถักมาถึงแถวนี้แล้วเนี่ย ก็มาดูวิธีการถักต่อจาก เอ่อ เส้นเล็กนะคะ ดูวิธีการถักต่อจาก วิธีนี้มาดูในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ วิดีโอนะคะสำหรับการถักกระเป๋าใบนี้นะคะ หนิงจะติดไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนะคะ หรือว่าเข้าไปดูในคอมเมนต์แรกใน YouTube ได้นะคะ หนิงจะนำลิงก์วิดีโอเข้ามาติดไว้ให้เพื่อนๆนะสำหรับใครที่ดูเป็นวิดีโอแรกใช่ไหมคะ จะได้กดเข้าไปแล้วดูวิธีการถักได้ถูกต้องนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักสองแถวก่อนจบนะคะ ในกระเป๋าใบใหญ่กันนะคะ วิธีการขึ้นต้นนะคะ ก็ปกติเลย ขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งเนาะ ขั้นลายไว้นะคะ แล้วก็ถักคอทอนะคะ รอบตัว กระเป๋าเลยนะคะ ถักนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนับด้วย อันนี้คือแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แล้วก็จะมีอีกหนึ่งแถวนะคะ เป็นทั้งหมดสามแถวนะคะ ตัวขอบ ก่อนที่เราจะจบงานนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักคอทอแบบนี้นะ แล้วก็กลับมาเจอกันนะคะ เมื่อถัก ครบสามแถวแล้วนะคะ แล้วก็มาดูวิธีการถักตัว ห่วงนะคะ ห่วงหรือว่าหูจับกระเป๋านะคะ เพื่อนๆมีแบบไหนก็ใช้ได้เลย หรือถ้าไม่มีก็จะใช้แบบไม้ไผ่แบบของหนิงได้นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เมื่อถักครบจำนวนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราถักเสร็จแล้วนะคะ ได้สามแถวแล้วเนี่ย ก็ให้คล้องนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่น ตัดไหมได้เลยนะคะ เหลือไว้ ประมาณนี้นะคะ เกือบๆจะคืบหนึ่งเนาะ อ่า เราก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่อยมาเก็บใหม่ทีหลังได้เลย เนี่ยค่ะ งานก็จะมีลักษณะแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถัก ตัวหูไม้กันนะคะ หูไม้นี่ หนิงใช้สองอันใช่ไหม ทีนี้นะคะมันก็ เป็นไม้จริงๆนะคะ ไม้ไผ่จริงๆที่เขามาดัดเนี่ย ซึ่งขนาดเนี่ยมันอาจจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าเวลาสั่งซื้อเป็นคู่เนี่ย ทางร้านนะคะ ก็จะพยายามเลือกให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดเนี่ยของหนิงเลือกมาเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ ในวงของเขาด้วยแล้วก็ในแต่ละวงนะคะ มันเป็นเสน่ห์ของ งานที่ทำจากของที่เป็นธรรมชาติเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักกันนะคะ ใช้หนึ่งชิ้น หนิงใช้วิธีการมัดนะคะ คือมัน ทำได้หลายแบบนะคะ แต่ว่าแบบนี้ เราจะมั่นใจนะคะว่ามันจะไม่หลุดนั่นเองนะ อ่า ดึงให้แน่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย นี่นะคะ สังเกตว่าหนิงจะให้เข็มอยู่ข้างล่าง เกี่ยวไหม ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดมานะคะ ลอดห่วงมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถักเหมือนถักคอทอเลยนะคะ เกี่ยวไหมลอดมา มีสองเส้นรวบ อย่างนี้นะคะ ส่วนปลายไหมที่เรา เอ่อมัดเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะ ถักทับไปเลยนะคะ นี่นะคะ พยายามดันมาให้ชิดกัน เวลาถักก็ให้สบายมือนะคะ ไม่ต้องแบบแน่นเกินไปหรือหลวมเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราถักแบบไม่ใช่ธรรมชาติน้ำหนักมือเราเนี่ย มันจะทำให้งานไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ถ้ามันรูใหญ่ไปเราถอดออกก่อนนะ แล้วก็ดึงให้เขากระชับนิดนึงนะ แล้วก็ถักนะคะ ด้วยความที่กระเป๋า ค่อนข้างใบใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักใช่ไหมคะ หนิงก็จะถัก เอ่อขอบเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมานิดนึงก็จริงๆก็คือแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งวงได้เลยนะ แต่ว่าคือสองวงเนี้ยเราจะต้องถักใน จำนวนหลักที่เท่ากันด้วยนะคะ มันจะได้สวยแล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะแบ่งได้ยังไงหรือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ่อ แต่ละ เขาเรียกอะไรแต่ละชนิดของหูกระเป๋าอะเราต้องถักขนาดไหนถึงเรียกว่าพอนะคะ หนิงก็จะใช้วิธีการ ถ้าถ้าเขาเป็นฐานตัดใช่ไหมคะ หนิงก็จะใช้วิธีการถักเต็มฐานตัด แต่ว่าถ้าเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ หนิงก็ใช้การแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งวงกลมแล้วก็ถักให้เต็มนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เพื่อนๆก็ให้นับนะคะ ถักแล้วก็นับหลักไปด้วยนะคะ ว่าเราถักได้กี่หลัก เพราะว่าเดี๋ยวพอถักอีกชิ้นนึงเนี่ย เราก็ต้องทำจำนวนหลักให้มันเท่ากันเนาะ เอาละ นี่นะคะ ดูอีกนิดนึง อ่ะ ยังไม่ครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้หนิงก็ถักได้ประมาณครึ่งวงกลมนะคะ ถ้าอยากได้สูงกว่านี้ก็ทำได้นะ แต่ทีเนี้ย เอ่อ พอเราพอแล้วนะคะ เราก็จะล็อกหลักหนึ่งครั้งนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็เหลือปลายไหมไว้ค่อนข้างยาวนะ เพราะว่าเจ้าปลายไหมอันนี้แหละค่ะ ที่เราจะนำไปตัดนะคะ วิธีการวัดง่ายๆนะคะ หนิงก็จะ นี่ หนึ่งรอบ สองรอบ สองรอบวงกลมนะคะ ทำคล้ายๆลูมเลย อันนี้พอแน่นอน เอาไว้เย็บนะคะ เย็บแล้วไหมเหลือไม่เป็นไร ไม่ให้ขาดก็พอนะคะ ทีนี้นะคะเราจะถักแบบเดียวกันทั้งสองชิ้นนะคะ แล้วก็นำมาเย็บติดกับกระเป๋า เดี๋ยวเราไปถักอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ให้ได้ จำนวนหลักเท่ากัน แล้วก็กลับมาเจอกันตอนเย็บกระเป๋า เย็บหูกระเป๋ากันนะคะ ตอนนี้นะคะหนิงก็จะแบ่ง แบ่งตัวหลักใช่ไหมคะ ให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็ใช้ที่คั่นลายช่วยนะคะ กลัดไว้ มาร์กเป็นตำแหน่งไว้นะคะว่าเออเราจะเย็บตรงนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ เพื่อไม่ให้งานเบี้ยวนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นตรงกลางนะคะ เราก็ต้องกลัดไว้นิดนึงนะ หรือถ้าใครสะดวกที่จะใช้เข็มนะคะ เนา เย็บมาร์กไว้เลยก็ได้ อืม สามจุดแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงมือเย็บงานนะ วิธีการเย็บก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ จิ้ม เย็บขึ้นลงธรรมดานะคะ ตรงอันแรกเนี่ยเราก็จะเย็บย้ำนิดนึงนะ เสร็จแล้วนะคะก็ เย็บไปหลักถัดไปเลยนะคะ เย็บให้อยู่ตามร่องแบบนี้นะคะ จิ้มลงด้านล่าง ถ้าเพื่อนๆจะใส่ของแบบจริงจังอะไรเงี้ยนะคะ ก็ หาผ้ามาทำซับในได้นะคะ เพื่อที่จะ ของไม่ร่วงนั่นเอง เพราะว่าเขาจะเป็น ช่องว่างนะ แต่ถ้าไม่ได้เน้นแบบเออใส่ของเล็ก กุญแจรถหรือว่า เหรียญอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นนะคะ ใส่แบบ ของใหญ่อะไรเงี้ย เนี่ยค่ะเราก็เย็บขึ้นลงไปอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแข็งแรงนะ เขาก็อยู่ได้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนิงจะไปเย็บให้เสร็จนะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ทั้งชิ้นด้านนี้กับ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งให้เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ตัวงานสำเร็จนะคะ เป็นภาพนิ่งนะคะ แล้วก็มาสรุปท้ายวิดีโอกันนะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ หนิงถักเพลินมากเลย ก็คือมันจะเป็น pattern เดียวกับตัว See Through ใบที่ใช้ สิบ มิลถักนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยถักแบบพอดีเลย หมายถึงว่าใช้ เอ่อ pattern เดียวกันนะคะ มันก็เลยได้ใบใหญ่มากเลย แล้วก็ใช้ไหมเปลืองเปลืองนะคะ ประมาณ แปดร้อยสามสิบ กรัมนะคะ รวมกับที่เย็บทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่า น้ำหนักค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆอาจจะไปลดขนาดได้นะคะ แต่ว่าหนิงอ่ะก็ใช้ได้นะ เพราะว่าปกติเอ่อเวลาสะพายกระเป๋าพวกนี้ค่ะ ก็จะไว้ใส่ของนะ แล้วก็เอาใส่รถเข็นอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูความกว้าง กว้างอยู่ สามสิบเก้า สามสิบเก้า เซนนะคะ ความกว้าง ความสูงจากก้นกระเป๋าเลยนะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มถัก จนถึงปากกระเป๋า สามสิบแปด นะคะ สามสิบเก้าคูณสามสิบแปด เซนนะคะ ก็ถือว่าใบใหญ่พอสมควรมากๆนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใบใหญ่ก็ลดนะคะ ลดขนาดก็คือลดจำนวนหลักของตัวก้นกระเป๋าได้นะคะ สองถึงสาม หลักก็ได้นะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ซื้อได้ที่ NingSiri dot com slash shop หรือว่า NingSiri Crochet นะคะ Facebook Fanpage ได้ค่ะ ใครหาไม่เจอคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะ รวมถึงถ้าถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะ จะถามก็ถามในนี้ได้เหมือนกันค่ะ หนิงเห็นแล้วจะรีบเข้ามาตอบให้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอแรก ก็ยังมีอีกหลายวิดีโอเลยนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย เวลาที่ลงวิดีโอใหม่ๆอะค่ะ เขาก็จะเด้งไปเตือนนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ